แล้วก็โกโก้ ไหนไหนเผือก
ไม่มุกเถอะไม่มุก
อันนี้โกโก้มุกนะ
โกโก้อยู่นี่ไม่มุก
อันนี้อะไร
อันนี้มะพร้าวเอ้ยข้าวโพด
แล้วก็อันไม่มุกแล้วก็หยิบอันไม่มุกเลยแหละ
นี่ครีมชีสหยิบไปอ่ะหยิบ
อันนี้ไม่ชีสนะก็อันนี้ข้าวโพดใช่หลายแก้วหลายแก้วของพี่เขาหลายแก้ว
แล้วนี่ของใครนะพี่
อันนี้ของพี่เขา
ของพี่เขาหมดแล้วแหละ เฮ้ยแต่
เออ ของพี่เขาพี่เสื้อสีดำพี่เขาเลือกไว้
คิดรวมเลยใช่ไหมคะ ค่ะสามสิบห้าบวกห้าสิบบวกยี่สิบหนึ่งร้อยห้าบาทค่ะ
สแกนจ่าย
สแกนอยู่ข้างนู้นเลยครับ
พี่เขาเพิ่มขวดหนึ่งขวดไอ้ขวดวะเผือกเผือกทุกขวดหนึ่ง
คิวที่หกค่ะ
อ่ะกินเลยนะ
คิวที่หก
อ่ากาแฟแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งเป็นนมสตรอเบอรี่ใส่ครีมชีส
ไข่มุกไหมคะ
หนึ่งร้อยห้าบาท
นมสดซอสสตรอเบอรี่มีไหมคะ
ขอบคุณค่ะหนึ่งร้อยห้าบาท ขอบคุณค่ะ